ก็ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับ ตอนนี้โหวันนี้หนาวมากนะครับ อากาศหนาวมากเลย ก็ช่วงนี้ก็สัก6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้า เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะ มาพูดคุยกันเรื่องว่า ทำอย่างไรนะครับ ต้นไม้จะ รอดฤดูแล้งได้เยอะเนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกไปใหม่ๆนะครับ ที่สวนผมก็มีหลายต้นที่ปลูกเสริมนะครับ ไม่ใช่แค่ต่อสู้กับฤดูแล้งนะครับ แถวๆนี้ผมต้องต่อสู้กับไอ้น้องไก่ด้วยนะครับ ก็เป็นไก่ของ เพื่อนบ้านกัน ก็ปล่อยให้เข้ามาหากินในสวนได้นะครับ เราก็ป้องกันเอาบางอย่างเนาะ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นไม้เอาว่าไงลูก อย่างต้นไม้ต้นนี้นะครับ ปลูก ช่วงนี้เลยช่วงปลายฝนเลยนะครับ ต้นไม้เนี่ยถ้าเราปลูกช่วงต้นฝนนะครับ ช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยแล้วรดน้ำนิดหน่อยแล้วก็เขาไปเจอกับช่วงฤดูฝนเนี่ย เขาจะแตกราก อย่างรากลงลึก แล้วก็ ถ้าเรามาคุมแค่โคลนต้นให้เขานิดหน่อยเนี่ยเอาเศษ ฟางเศษหญ้านะครับ สำหรับบางต้นนะครับ มันก็รอดแล้งได้สบายนะครับเขาจะ โดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำฤดูแล้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าต้นไหนที่เราปลูกแต่ต้นปีหน่อยนะครับต้นฝนหน่อย เขาจะสลัดใบของเขานะครับ ผลัดใบออกไปแล้วก็เขาจะมีวิธีการของเขาแหละ จะปรับตัวให้สู้แดดมีนาเมษาได้สบาย ผ่านฤดูแล้งได้สบายนะครับ แต่บางต้นนั้น อย่างตัวนี้นะครับ ผมปลูกไปปลายฝนแล้วโซนนี้นะครับโดยคิดว่ามันอยู่ใกล้เนี่ยนะครับ อยู่ใกล้หนองน้ำบ่อน้ำก็น่าจะลดได้สบาย แต่ว่าผมก็จะต้องมาคุมโคลนต้นไม้นี่แหละ ก็ใช้เศษหญ้านี่ครับ เศษหญ้าที่เรามีในสวนนี่แหละมาคลุมเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ใช่คลุมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้ ก็อย่างว่าโซนนี้เป็นโซนที่มันอยู่ติดกับบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ก็มีไก่เข้ามาหากิน ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ปล่อยให้มันหากินไป เขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆนี่พิกุลนะครับต้นนี้ก็ <laughs> โดนเขี่ยหญ้าทับซะไอ้นี่เลยนะ ยิ่งเราคลุมโคลนต้นอย่างนี้นะครับ คลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำไปเนี่ยมันมีความชื้น ไม่รู้มันเป็นอะไร มันก็คง มีปลวกมีอะไรมากินนี่แหละ ไอ้ไก่นี่ชอบมากเลย มันจะมาคุ้ยเขี่ยแล้วก็ พอมาคุ้ยเขี่ยนะครับ ก็สิ่งที่เราคลุมโคลนต้นไม้ไว้เนี่ยมันก็กระจัดกระจายออกก็ แดดก็แผดเผาต้นไม้ของเราได้ ผมก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ มาปักรอบๆ ก็ป้องกันหน่อย ก็โซนนี้มีต้นไม้แค่ประมาณสัก 7-8 ต้นนะครับ ที่ปลูกเสริมไป ก็ไม่เป็นไร ก็นิดๆหน่อยๆให้ไก่เข้ามาหากินได้ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูบางต้นนะครับ ยังไม่ได้คลุมโคลนต้นมาเสร็จหรอก อย่างต้นนี้นะครับ เอามาดูนี่เลยดีกว่า เนี่ยเหมือนไก่มันมาเขี่ยไปรอบนึงแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ก็ปลูกใหม่นะครับพยอม คือต้นอื่นเขาโตไปแล้วนะครับ เป็นดงแล้วแต่ต้นตรงนี้มันว่าง พอพื้นที่ปลูกได้นะก็เลยเอามาเสริมเนาะพยอมน้อยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็ปลูกช่วง ปลายฝน ถ้าไม่รดน้ำนี่เสร็จนะครับ ตายหมดพวกนี้ แต่ก็อย่างที่ว่าผมว่านะครับ ถ้าเราปลูกช่วงต้นฝนเนี่ย ก็ถ้าบางพื้นถิ่นถ้าฝนดีหน่อย ไม่ใช่โซนอีสานเหมือนผมนะก็สบาย ก็ผ่านแล้งได้สบาย แต่ถึงเป็นโซนอีสาน ถ้าปลูกต้นฝนจริงๆ แล้วเป็น ปีที่ฝนตกชุกจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ผ่านแล้งได้สบายนะครับสำหรับไม้บางชนิด แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่ไม้บางอย่างบางชนิดเนาะบางพื้นที่ ถ้ามัน นั่นแหละ ถึงแม้จะปลูกต้นฝนแต่ว่ามันจะดูท่าไม่น่าจะผ่านแล้งแล้วก็จะ ใช้วิธีรดน้ำนะครับ ถ้าเราคลุมโคนต้นไปอย่างเงี้ย เศษหญ้าเศษอะไรมาคลุมนะครับ มันก็จะทำให้กักความชื้นได้นะครับ ความชื้นก็จะระเหยออกจากผิวดินเนี่ย ช้าต้นไม้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดผ่านแล้งนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าผมใช้เศษหญ้าคลุมโคนต้นแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ได้รดน้ำเนี่ยประมาณสักเดือนละครั้งยังได้เลยนะครับ ยิ่งถ้าใครปลูกแบบใช้โพลิเมอร์เนาะรองก้นหลุมเนี่ยก็ น่าจะ work ขึ้น ซึ่งผมก็เคยใช้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันยุ่งยากเวลาไปปลูกมันถืออุปกรณ์หลายอย่างเกินไป แล้วก็สภาพสวนผมในดินค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็มีร่มเงาจากไม้ใหญ่แล้วเนาะ ไม่ใช่พื้นที่ที่โล่งๆเหมือนเมื่อก่อน ผมก็เลยไม่ใช้แล้วไอ้ตัวโพลิเมอร์เนาะ ก็ใช้แค่ตัว คุมโคนต้นเนาะ ใช้เศษหญ้าที่มีในสวนนะครับ บางท่านถ้าไม่มีก็ใช้ฟางได้ ในยุคสมัยที่ผมปลูกแรกๆนะครับ ก็มันก็ไม่มีหญ้าให้ตัดอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับ คือตอนนั้นมันก็ พื้นหญ้าพื้นดินโล่งๆเตียนๆเลยไม่มีหญ้าอะไรครับ ตอนปลูกแรกๆเนี่ย ก็ต้องไปขนฟางมาเหมือนกัน ขนฟางหอบฟางมาแล้วก็มาคุมโคลนต้นไม้เนาะ ถ้าเราจริงๆเนี่ยคุมตั้งแต่ตอนปลูกแรกๆเลยนะครับ ยิ่งฝนตกลงมาถูกเขาเนี่ย เขาจะเก็บกักความชื้นได้นานเนี่ย รากเขาก็หยั่งลงไปลึกเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดผ่านแล้งได้ก็เยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมคงต้องไปทำงานแล้วล่ะเนาะ ทีนี้ก็ไปพลิกแพลงดูนะครับ ท่านใด ถ้าอยู่พื้นที่ฝนตกชุกหน่อยก็สบายหน่อย คงไม่ได้ทำอะไรมาก ถ้าอย่างอีสานอย่างผมก็ ต้องนี่แหละ ใช้เศษหญ้าเศษฟางมาคุมโคนต้นเนาะ รดน้ำให้เขาหน่อย อาจจะเดือนละครั้ง พอผ่าน ช่วงสักกุมภาไปมีนาเมษาเนี่ยมันจะเริ่มแตกยอดอ่อนแล้วผมก็ไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับ ช่วงแดดมีนาเมษานี่ไม่รดน้ำนะครับรดช่วงหนาวนี่แหละให้เขา พอประทังชีวิตเขาได้นิดหน่อยเฉพาะต้นที่ปลูกใหม่นะครับ อย่างต้นไม้นี่ก็เริ่มผลัดใบแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้มาดูด้านนี้ เขาก็จะเริ่ม รักษาตัวเขาแล้วต้นไม้เขาไม่กล้าปล่อยให้ตัวเองคายน้ำจนตายนะครับใบไม้เริ่มร่วงแล้ว พอร่วงลงมามันก็จะเป็นนี่แหละมาคุมโคนต้นไม้ตัวเองอีกที ไม่ใช่เฉพาะพยุงนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ เนี่ยเป็นกระบวนการของธรรมชาตินะครับ อย่างโซนนี้ต้นสักนะครับ เขาก็จะเริ่มนี่แหละเหลืองแหละ สลัดใบลงมาก็จะมาคลุมโคนต้นอีกทีเพื่อ กักเก็บความชื้นไว้เนาะไม่ให้ความชื้นระเหยเร็วเกินไป คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ